สวัสดีครับ พบกับผมเกื้อฟัลเกาอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟันเกาเล่าเรื่อง อี พี ที่ หก กันแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวในฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับที่มีนักเตะคนหนึงเนี่ยสามารถสร้างสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในศึกลาลีกาสเปนได้นะครับนักเตะคนนี้จะคือใคร แล้วเขาจะอายุน้อยขนาดไหนนะครับก่อนไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟัลเกาก่อนละกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับเรื่องราวเรื่องนี้นั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ โดยเกิดขึ้นในเกมที่พบกันระหว่างเรอัล มาดริดและเรอัล มายอร์ก้าโดยในเกมนั้นนะครับมาดริดเนี่ยเป็นฝ่ายนำไปก่อน สอง ประตูต่อ ศูนย์ และในนาทีที่ แปดสิบสาม เนี่ยมายอร์ก้าก็ได้มีการเปลี่ยนตัวนะครับโดยส่งดาวรุ่งอย่างลูก้าโรเมโรมิดฟิลด์อายุ สิบห้า ปีลงมาซึ่งการเปลี่ยนตัวครั้งนี้นั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของวงการฟุตบอลลาลีกาสเปนไปเลยเพราะว่าเจ้าหนูลูก้าโรเมโรคนนี้นั้นนะครับเขาได้สร้างสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นในศึกลาลีกาสเปนคนใหม่ ซึ่งเจ้าของสถิติคนเก่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าย้อนไปถึง แปดสิบ ปีกันเลยนะครับโดยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าสามเก้า และคนที่ทำสถิติไว้ตอนนั้นนะครับนั่นก็คือฟรานซิสโก เบา โรดรีเกซที่ลงเล่นให้กับทีมเซลตาบีโกโดยเขานะครับได้ทำสถิติไว้นั่นก็คืออายุ สิบห้า ปีกับอีก สองร้อยห้าสิบห้า วันแต่ของเจ้าหนูลูก้าโรเมโรนั้นนะครับได้ทำไว้ใหม่นั่นก็คือ สิบห้า ปีกับอีก สองร้อยสิบเก้า วันครับผมและจบเกมนะครับก็เป็นฝ่ายมายอร์ก้าที่ต้องพ่ายแพ้แก่เรอัล มาดริดไปศูนย์ประตูต่อสองแต่ถึงกระนั้นนะครับมายอร์ก้าเนี่ยก็ได้สร้างสถิติใหม่ขึ้นมานะครับจากการส่งเจ้าหนูลูก้าโรเมโรนักเตะดาวรุ่งที่อายุ สิบห้า ปีกับอีก สองร้อยสิบเก้า วันลงมาซึ่งสถิตินี้นะครับต้องบอกเลยว่าคงยากที่จะหาใครมาทำลายได้นะครับเพราะว่ากว่าที่ลูก้าโรเมโรจะมาทำลายได้นั้นนะครับต้องรอถึง แปดสิบ ปีกันเลยทีเดียวนะครับหลายๆคนนะครับอาจงงว่าอ้าวแล้วลูก้าโรเมโรเขาคือใครนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะเล่าประวัติสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าหนูคนนี้นี่เขาไม่ธรรมดาเลยนะครับพอได้รับฉายาถึงเม็กซิกันเมสซี่กันเลยทีเดียวสำหรับเจ้าหนูลูก้าโรเมโรนั้นนะครับเขาเนี่ยได้เกิดในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ โดยเกิดที่ประเทศเม็กซิโกนะครับแต่เลือกสัญชาติเป็นอาร์เจนตินาและการที่ได้รับฉายาเม็กซิกันเมสซี่เนี่ยก็เพราะว่าหลายคนมองว่าเขาเลี้ยงบอลได้ดีเหมือนริโอเนลเมสซี่นะครับและเจ้าหนูโรเมโรนะครับยังเคยไปทดสอบฝีเท้ากับทีมบาร์เซโลนาตั้งแต่ตอนอายุเพียง เจ็ด ขวบอีกด้วยนะครับโดยว่ากันว่านะครับที่จริงเนี่ยบาร์เซโลนาเนี่ยชอบฝีเท้าของเขาเหมือนกันนะครับแต่ครอบครัวของโรเมโรเนี่ยดันไม่อยากไปใช้ชีวิตในนครบาร์เซโลนาสุดท้ายนะครับก็เลยไปที่เกาะมายอร์กาแทนนะครับก่อนที่เรอัลมายอร์ก้าเนี่ยจะถูกใจฝีเท้าของนักเตะเลือดจังโก้คนนี้และจับเขาเซ็นสัญญาในปี สองพันสิบห้า ซึ่งตอนนั้นนะครับอายุเพียง สิบ ขวบเท่านั้นเองนะฮะและนั่นเลยครับก็คือประวัติคร่าวๆของเจ้าหนูลูก้าโรเมโรนะครับส่วนตอนนี้นะครับเขาเนี่ยได้กลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นในศึกลาลีกาสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาดูกันว่าเจ้าหนูคนนี้เนี่ยอนาคตจะสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกได้หรือเปล่าเพราะด้วยอายุที่ยังน้อยมากและมีเวลาเหลือเฟือเป็นไปได้ว่าในอนาคตเขาอาจขึ้นมาเป็นขุนกำลังหลักแห่งทัพอาร์เจนตินาก็เป็นได้นะครับยังไงเราก็รอดูกันนะครับผมก็เอาใจช่วยเขานะครับผม และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเจ้าหนูลูก้าโรเมโรนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนต้องบอกเลยว่าอายุแค่นี้แต่ได้ลงเล่นเกมระดับโลกแบบนี้บอกเลยว่าแม่งโคตรสุดยอดเลยครับถ้าเปรียบเทียบกับผมตอนอายุสิบห้านะครับต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นเพียงแค่เด็กหื่อหมอยคนหนึ่งนะครับที่นั่งเล่นเกมฟีฟ่าออนไลน์สามอยู่ทั้งวันนะครับแต่กับเจ้าหนูคนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแม่งโคตรสุดยอดเลยครับและก่อนจะจากกันไปนั้นนะครับบอกผมหน่อยสิครับว่าตอนเพื่อนๆอายุสิบห้าปีเนี่ยเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่นะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเกื้อฟังเกาเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปกันจนจบนะครับผิดพลาดพูดผิดยังไงก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพลาดคลิปใหม่ๆไปนะฮะสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ไอ้เกลือช่วงนี้กูว่างอ่ะมาช่วยแนะนำไหม
นี่ไงช่องเกื้อฟันเกา
เฮ้ยดีไงวะ
เขามีทั้งข้อมูลฟุตบอลเชิงลึกมีทั้งบล็อกเฮฮาแถมสอนเล่นเกมอีกด้วย
เฮ้ย เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ไป subscribe
โอเคเพื่อน
แต่ระวังติดนะ
ไม่ติดปิด
กูจะรอดู
จะไปแต่ว่าหิวข้าวไป
ไปดิไป ไหนมึงบอกไม่ติดไงวะ
กูไม่ติดกูแค่ดูตลอดเฉย
นี่แหละครับช่องเกื้อฟันเก่าถ้าใครชอบก็ไป subscribe กัน
บอกหน่อยรู้อยู่